สวัสดีครับไปไหนเนาะครับ
ครับผมออกนอกเมืองครับ
อะไรนะ
ออกนอกเมืองครับผม
ออกออกนอกเมือง
ชิดซ้ายชิดซ้ายชิดซ้าย
เชิญเลยครับสวัสดีครับ
อันนี้เป็นด่านอะไรครับผม
ไอ้ป้องกันไอ้รถซิ่งครับ
เป็นจุดอะไรจุดตรวจเหรอ
เพราะว่ามันไอ้ ไอ้รถซิ่งมันขับไปเขาแจ้งประจำเดี๋ยวนี้
จุดตรวจหรือจุดสกัด จุดตรวจหรือจุดสกัด
ไอ้จุดสกัดครับ
อ่าจุดสกัด
ทำไมทำไมทำไมเรียกรถจอดเยอะจัง
จุดสกัดจุดสกัด
นี่ ไปไปไป
จุดสกัด
ไปหน้าคันนี้คันนี้
บอกเป็นจุดสกัดนะครับผมไม่ใช่จุดตรวจนะ
เมื่อกี้บอกว่าเป็นจุดสกัดนะ
จุดสกัด
เป็นด่าน
ดักจับรถแว้นอ่า
สภ.เมืองโคราชนะ
เมื่อกี้อยู่ไรไหม
อยู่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 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเป็นด่านอะไร
เป็นจุดสกัดสภ.เมือง
เขาบอกว่าเป็นจุดสกัดนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เป็น จุดสกัด เมื่อสักครู่ เขาบอกว่าเป็นจุดสกัด นะเดี๋ยวเรามาดูว่า ระเบียบ ในการตั้งจุดตรวจ จุดสกัดเขามีอะไรกันบ้างนะ ถนนเส้นนี้เป็นถนน ผมไม่แน่ใจว่าเป็น ถนนอะไรนะฮะ บอกว่าเป็น สอบถามเมื่อสักครู่นี้ว่าเป็น เป็นจุดสกัด
สวมหมวกกันน็อกด้วยนะครับเนาะ
ครับผมวันนี้ผมเพิ่งโดนเขาขโมยหมวกน็อกไป
ขโมยหมวกกันน็อก
ใช่ ที่โรงพยาบาล โรงพยาบาล แล้วเขาไม่มีล็อกเกอร์ให้เหรอ
ยังขโมยอีกเหรอ
ก็เป็นนายจากที่นาย
อันนี้มอเตอร์ไซค์ ไม่ใส่หมวกกันน็อกนะ เจ้าที่กำลัง กำลังพูดคุยสอบถามอยู่นะ
สงสัยต่อไปต้องได้ล็อกหมวกกันน็อกไว้แล้วเนี่ย
นะ
ชอบหายเนาะ
เกียร์ผมใส่ไว้ใต้ใต้รถไง
เออถ้ามันใส่ได้ก็ใส่เด้อ
ครับผม
จะได้ไม่หายเนาะ
ว่า ครับ
อันนี้น่าจะเป็นการ ว่ากล่าวตักเตือนนะ เมื่อสักครู่ สอบถามบอกว่าเป็นจุดสกัดนะเป็นจุดสกัด
เพราะว่ารับรับแจ้งว่ารถ รถรถรถเด็กเด็กแว้นอ่ะ จะจะผ่านมาตรงนี้เลย ต้องดู
ผมเห็นอยู่หน้า
นั่งกินมีหลายคันไหม
ช่วงนั้นผมเห็นอยู่
เออ
อยู่ตรงอยู่ตรงไอ้ปั๊ม
ครับ
วันหลังวันหลัง
เพราะว่าเขาร้องเรียนมาก
วันหลังเราใส่หมวกวันนี้พี่อนุโลมให้ก่อนนะมันหาย
ท่าน
แล้วก็ซื้อให้มันใส่ให้เรียบร้อยแล้วเราเดินทางทุกวัน
น่าจะเป็น น่าจะเป็นท่านผู้กองนะฮะน่าจะเป็นท่าน
ครับผม
หัวหน้าด่านนะอันนี้เป็นการว่ากล่าวตักเตือนนะ
ขอบคุณครับ
คือแบบว่าประชาชนไม่ใส่หมวกกันน็อกนะฮะ สอบถามเบื้องต้นเป็นจุดสกัดนะฮะจุดตรวจจุดสกัด
ไม่เก็บอุปกรณ์เรียน
เด็กแว้น เด็กรถแข่งนะฮะ เป็นของสภ.เมืองนครราชสีมา
อยู่กับพี่อยู่กับพี่
เดี๋ยวเราจะดูว่าองค์ประกอบในการตั้งจุดตรวจจุดสกัดมีอะไรบ้างนะสภ.เมืองนครราชสีมา เดี๋ยวดูป้ายก่อนนะว่า ใครเป็นผู้ควบคุมด่านนะ นี่ครับ เป็น จุดตรวจ จุดสกัด พันตำรวจตรีอนันต์ แจ้สันเทียนะสว จราจร มีเบอร์โทรผู้ควบคุม การปฏิบัติร้อยตำรวจเอก ตามนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เนี่ย รองสวจราจร หัวหน้าชุด หากพบเห็นเจ้าที่ทุจริตหรือว่าไม่ชอบแจ้งผู้บังคับการ ตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาอันนี้น่าจะเป็นเบอร์มือถือ ท่าน ผู้บังคับการนะ ผู้บังคับการ นี่ฮะ ก็ รายละเอียดก็มีประมาณนี้ฮะ ร้อยห้าสิบเมตร นี่ฮะ รถก็ไม่ค่อยมีฮะคุณผู้ชม ตรงนู้นก็จะเป็นสเกลหน้านะ ป้ายร้อยห้าสิบเมตร นี่ครับ ก็มีอยู่ประมาณนี้ พอดีเราได้รับแจ้งว่า มี จุดตรวจจุดสกัด ที่บริเวณ ถนนที่จะมุ่งหน้าไปทาง เอ๊ะถนนตรงนี้มันมันออกไปตรงไหนนะเดี๋ยวนะ วันนี้ผมมากับคุณพี่พิเชษนะ
รองสวจราจร มาจุดครับ
ไอ้ไอ้นี่มันถนนอะไรนะเส้นนี้
ถนนเส้น โคราช โชคชัย
อันนี้เส้นโคราชโชคชัยใช่ไหม อ๋อ แล้วตรงไปนี่มันมันจะไปยังไงเนี่ย
ตรงนี้ออกโชคชัยออกด่านเกวียนด่านเกวียนโชคชัย
ไปด่านเกวียน
พอถึงสี่แยกโชคชัยก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปนางรองหนองกี่
อืม
ตรงไปนครบุรี เลี้ยวขวาก็ไปอำเภอปักธงชัย
ตรงนี้เป็นเส้นโคราชโชคชัยนะ แต่ดูแล้วแสงสว่างไม่เพียงพอครับคุณผู้ชมนะ การที่จะมีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดมันต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะต้องมีเหตุแจ้งมานะว่า มีสิ่งผิดกฎหมายหรือว่า มีผู้กระทำความผิด จะผ่านมาทางเส้นทางด้านนี้นะ แล้วก็ได้มีการประสานงาน จากศูนย์วิทยุผ่านฟ้าหรือว่าศูนย์วิทยุสั่งการนะให้แจ้งหรือว่าให้ตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะนี่ฮะ ก็มีอยู่ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมนะ ก็ชื่อผู้ควบคุมด่าน ก็ประมาณนี้นะ เป็น เขตท้องที่รับผิดชอบสภ.เมืองนครราชสีมา สอบถามเบื้องต้นเป็นจุดสกัดนะ เจ้าที่บอกว่าเป็น จุดสกัดเด็กแว้นนะฮะ เส้นที่จะไปทาง เขาเรียกว่าด่านเกวียนฮะ นี่ก็จะเป็นการเรียกตรวจรถบรรทุกให้ชะลอ เห็นบอกว่า ตามรายงาน แจ้งมาว่ามีการตรวจฉี่ด้วยนะก็ ไม่แน่ใจนะ ตอนที่ลงมาเห็นมีรถ ปิกอัพ จอดอยู่หลายคันนะแต่ตอนนี้ไปหมดแล้วนะ นี่ครับก็อุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้นะฮะ ก็จะมีการตั้งโต๊ะนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นโพลิสไลน์เป็นเขตพื้นที่ทำงานนะ นี่ครับ
รอดูสักห้านาทีสิบนาทีถ้าไม่มาก็เดี๋ยวค่อย
นี่ เป็นจุดสกัดนะ เส้นนี้ตอนนี้เวลานี้รถไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับ ก็
ราชสีมานะครับผมนี่คือจุดสกัดแต่มีการเอาโต๊ะมาตั้งวางอย่างนี้
เนี่ย ดูก่อนว่าเงียบนะ
นี่นะครับผม เขาเรียกจุดสกัด
พอช่วงดึกก็จะไม่ค่อยมีรถนะคุณผู้ชม
นะครับผมรูปแบบในการตั้งนี่จุดสกัด มันใช่หรือไม่อย่างไร
เนี่ย มาดูกันนะ ไม่มีค่อยมีรถดึกๆนะ วันนี้ตรงกับวันที่เป็นเช้าวันใหม่แล้วเป็นวันที่สามสิบนะ สามสิบมิถุนายนตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนห้าสิบนาที ก็จะมีประมาณนี้
รอเหตุ ยับทิศซอยสามแทนสองสามสอง
โต๊ะตรงนี้ก็มืดนะ
ยับทิศซอยสามใกล้ๆให้ย่างทุ่งสว่างบ้านเลขที่
เมื่อสักครู่เห็นมี
เจ็ดทับสิบสอง
เนี่ย
เจ็ดทับสิบสอง ยับทิศซอยสาม
ป้ายร้อยห้าสิบเมตรก็ไม่น่าจะได้นะ
ให้ย่างทุ่งสว่าง
ก็มีกลวยอยู่ประมาณแค่นี้นะ ได้รับการอนุญาตถูกต้อง หรือไม่นะ นี่ครับ มีการเรียกตรวจ เป็นเขตท้องที่รับผิดชอบสภ.เมืองนครราชสีมา เป็นยุทธวิธี ในการเรียกรถหยุดตรวจ เนี่ย ก็เส้นนี้รถก็ยังไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะ แต่ก่อนที่จะเข้าด่าน ตรงช่วงบริเวณ จุดตรวจนะ ป้ายในการแจ้งเตือน แต่ที่แน่ๆดูแล้วเนี่ย แสงสว่างไม่เพียงพอแน่นอนนะ ดูแล้วตรงนี้มันจะมืดนะคุณผู้ชม ตรงรถคันนี้จอดอยู่นี้นะ อันนี้เป็นรถ ทะเบียนตาโล่ได้รับ การยกเว้นนะ เดี๋ยวรับชมกันไปยาวๆนะคุณผู้ชมไม่ค่อยมีรถสักเท่าไหร่นะ ทั้งสองฝั่งนะสภาพการจราจรโดยทั่วไปเส้นนี้ก็ ช่วงดึกรถจะน้อยนะครับเป็นเส้นต่างจังหวัดนะ ก็ไม่ค่อยมีรถผ่านมามากสักเท่าไหร่นะ ตอนแรกสอบถามเจ้าที่บอกว่าเป็นจุดสกัดเด็กแว้นนะครับ จุดสกัดเด็กแว้น เดี๋ยวผมจะ พาคุณผู้ชมเดินไป ไปดูฝั่งคุณพิเชษนะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ยืนอยู่ประมาณสามนายนะ เป็นเจ้าหน้าที่ทั้งสามสามสามนายนะ
ชาวบ้านเขา
นี่ครับ
แจ้งมา
เดี๋ยวไปดู ไปดูอีกรอบด้านนู้นนะ เนี่ย ก็จะมีเจลวัดแอลกอฮอล์
นี่พี่
ผมไม่แน่ใจ
วันนั้นมีเจ้าที่ทำงาน
อะไรนะครับ
ต้องถ่ายทำมาถ่าย
เอาตรงไหนครับท่าน
ข้างนอกข้างนอกเกี่ยวกันไปน่ะ
แล้วแล้วตรงนี้ทำไมเข้าได้ไหมครับตรงนี้เข้าได้ไหมครับ
เอามามาที่ เออเดี๋ยวเข้าไป
อันนี้นี่ตรงนี้มันเป็นที่สาธารณะท่านท่านท่านมากั้นเป็น
พื้นที่เขาทำงาน
ท่านท่านบอกว่าจะมากล่าวว่าเป็นสถานที่ทำงานได้นะท่านนะ ตรงนี้เป็นสถานที่เป็นถนนสาธารณะนะท่านนะ
นั่นแหละพี่ดูดูมอเตอร์ไซค์กันมา
นะ เขาบอกว่า เขตห่วงห้ามนะ เขตพื้นที่ปฏิบัติงานต้องอยู่ที่สถานีตำรวจนะครับไม่ใช่ว่ามาตั้งตรงนี้แบบข้างถนนแบบนี้นะฮะ เนี่ยครับ
พี่มาก็ได้พี่แล้วแต่ว่าให้ไปดูฝั่ง ศาลปกครอง
เมื่อกี้น่าจะเป็นหัวหน้าด่านนะ เขาบอกว่าให้เดินไปข้างนอกนะเนี่ย
ห้าคันที่เขาแจ้งมา
นี่ครับ เขาบอกว่าเป็น
สวัสดีครับ
จุดตรวจจุดสกัด
ไปไหนเนาะ
สกัดตั้งเด็กแว้นนะอ่านี่นี่นี่เรียกตรวจ
จับกู อ่าจับดูไทยบอลนะพี่
เนี่ย
สวมหมวกกันน็อกโอเค ได้กินเนาะ
ดูเดี๋ยวเรา ดูที่ว่ามี
ต้องตั้งต้องตั้งจุดสกัดเพื่อจับให้จับเพื่อจับกุมผู้ อย่าวิ่งด่วน และมีการมาตรวจนู่นตรวจนี่นะ
ผ่านปั๊มมา
เนี่ยดู
มี เด็ก
พี่พี่เห็นเด็กๆจับกลุ่มกันนะ
เห็นไหม ตั้งอย่างนี้เด็กแว้นมันจะมานะแค่เห็นป้ายมันก็วิ่งหนีแล้วนะ
ตรวจนู่นตรวจนี่
เด็กแว้นที่ไหนมันจะวิ่งเข้าด่านเนี่ย
เข้ามาเชิญครับ
บ้านอยู่ไกลไหม เด็ก
เนี่ย
บ้านอยู่แถวนี้ไหม
ท่านนี้น่าจะเป็นหัวหน้าด่านนะเขาบอกว่าตรงนี้ห้ามเข้านะ
เด็กมันขี่รถมอเตอร์ไซค์กลางคืน กลางคืน
และตรงนี้แสงสว่างก็ไม่เพียงพอด้วยนะเนี่ยที่ว่ามีโต๊ะตั้งอยู่ตรงบริเวณนี้นะ
แล้วตอนเย็นตรงนี้อ่ะ
ผมไม่แน่ใจว่ามีการ ตรวจฉี่หรือเปล่านะ เนี่ยเอาโต๊ะมาตั้งไว้เนี่ย
โคกสูงไหน
แล้วก็ตรงนี้มากั้นเรียกว่าโปลิสไลน์นะ
อ๋อโรงเรียนบุญนี่นะ
โดยกล่าวว่าเป็นสถานที่ทำงานนะ
ฟังที่ไป
เขตห่วงห้ามนะ
ไอ้
เนี่ย
จุดสกัดมันก็
เป็น
พอเรา
ตรงนี้มันเป็น
แล้ว
ถนนสาธารณะนะ
ทำอย่างเขาผิดปั๊บเขา
ท่านเอากลวยเอา
ภาพตั้งมา
สิ่งของต่างๆมาว่างกีดขวางทางนี่ผมว่ามันมันไม่ใช่นะเนี่ย
การยกเลิก
มันน่าจะขัดต่อกฎหมายนะ
มาตั้งมาตั้งแค่แล้วตรวจนู่นตรวจนี่
นี่ครับ
เดี๋ยวดูให้ตอนเย็นๆ
แต่โคกสูง
อันนี้ก็เรียกตรวจแล้วก็ไม่มีอะไร
มันอยู่ใกล้สนาม
เนี่ย
ไม่ฮะมันเป็นสะพานไอ้สะพานก็ยังสร้าง
เดี๋ยวเรารับชมกันไปยาวๆนะ
เขายังไม่เปิดไฟใช่ไหม
ไม่มีไฟ
นี่ครับ
ก็แว้นข้ามกันไปข้าม
โต๊ะมีก็ประมาณหนึ่งสองสามสี่
เด็กน้อยวัยรุ่น
ได้
แต่ถ้าโซนนี้ก็
ห้าตัวนะ
ตอนนั้นก็จะมีอยู่ตรงนี้
ก่อนหน้าที่พวกผมจะลงมาเห็น
นี่ตรงนี้
แล้วก็อันใหม่อันใหม่ที่เข้ามาก็คือถ้ามี
มีเรียกรถตรวจหลายคันอยู่นะ
ใช่
ไฟก็
น่าจะนะผมสันนิษฐานว่าน่าจะมีการ
แค่นี้ถ้าถ้าไฟติด มีบ่อย
ตรวจฉี่ด้วยนะ
ถ้าไฟไม่ติดก็จะไม่เท่าไหร่
มีบ่อยตรงนี้ร้องเรียนมาบ่อย
เนี่ย
แต่ตอนแรกตอนแรก
น้อยมา ร้องรถผมส่งโดนแจ้งให้พี่ในไลน์นะไลน์กลุ่ม
ตอนที่ทำถนนก็ส่วนใหญ่จะเป็น
ไลน์กลุ่ม
เด็ก
เดี๋ยวรับชมกันไปเรื่อยๆก่อนนะว่าจะมีอะไรเป็น
ครับ
ที่ผิดสังเกตหรือไม่นะ ดูครับ พี่ไปดูตรงข้างหน้าดูนะ อันนี้ผมมากับคุณ พิเชษนะ คุณพิเชษกำลังไปสอบถาม น่าจะเป็น หัวหน้าด่านนะคนนี้นะ สงสัยตรงตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับเพราะว่า มี มีโต๊ะตั้งด้วยนะ ถ้าบอกว่าเป็น จุดสกัดนี่ไม่น่าจะมีโต๊ะมาตั้งนะ
ที่ตัวมันต่อ
พอเรามาทางนี้
จุดสกัดก็คือจุดสกัดนะฮะ
มันก็วนไปทางนู้นอีกแล้ว
คือมันมีรอยต่อสาม
คือต้องมีเหตุแจ้งมานะถึงถึงจะตั้งได้นะคำว่าจุดสกัดนะ
ไป เนี่ย ก็
มีการประสานงานมามีการ รถที่จะกระทำความ ทำผิดกฎหมายจะวิ่งผ่านมาเส้นทางนี้นะ
นะว่า แล้วตอนเย็น
ถึงจะ
เนี่ย
ตั้งได้นะครับนะตามหลักแล้วนะครับว่าจุดสกัดจุดตรวจอะไรก็แล้วแต่
เย็นก็ต้อง
แต่นี่ดูแล้วมีการนำโต๊ะมาตั้งด้วยนะคุณผู้ชม โต๊ะมาตั้งข้างทางด้วย จุดประสงค์หลักผมไม่ทราบว่าคืออะไรกันแน่นะ
เข้ามาเลยก็ไม่มาเขากลับบ้านเดี๋ยวป้าไม่มา
แต่ถ้าเป็นการตั้งจุดสกัดเด็กแว้นเพื่อป้องกันเหตุก็เป็นอีกกรณีหนึ่งนะ แต่นี่เป็น ที่น่าสงสัยนะตรงนี้นะ ตำรวจท่านนั้นเขาบอกว่า ตรงนี้เป็นเขตพื้นที่ทำงานนะ เขตพื้นที่ทำงานของเจ้าที่ตำรวจ ต้อง สแตนบายอยู่ที่สถานีตำรวจ รอรับแจ้งเหตุจากพี่น้องประชาชนแล้วก็มีหน่วยเคลื่อนที่เร็วนะ พร้อม ที่จะออก แล้วก็สแตนบาย พร้อมที่จะออกวอสี่เหตุโดยเร่งด่วนรีบเร่งนะนั่นคือว่าเขาเรียกว่า อ่า ตอนนี้น่าจะมีการเจ็บแล้วนะครับ นะฮะนี่ฮะ คำว่าจุดสกัดจุดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเกิดว่า ตั้งแล้วหรือว่าเหตุหรือว่า อ่า ไม่พบสิ่งอะไรที่ผิดกฎหมายก็ต้องก็ต้องเลิกครับคุณผู้ชม นะ เนี่ย วันนี้เราใช้กล้องสองตัวอีกตัวหนึ่งกับ
การจราจร
คุณพิเชษนะ นี่ครับ
วัตถุประสงค์ในการตั้งจุดสกัดไม่ใช่อย่างนี้
เนี่ย
แต่มีการเอาโต๊ะมาตั้งเพื่อที่จะมาออกใบส่งใบสั่งมาตรวจหาความผิดประชาชน
ไม่น่าจะใช่ผิดวัตถุประสงค์นะ
วัตถุประสงค์อย่างเงี้ยผมว่าไม่โอเคเนาะเป็นการละเมิดสิทธิประชาชนซะมากกว่า
อันนี้ตอนนี้เจ็บแล้วเนี่ย ตอนแรกเห็นบอกว่าอันนี้โพลิสไลน์บอกว่าห้ามเข้าเขตของห้ามนะตรงนี้มันมันมันไม่ใช่สถานที่ทำงานของตำรวจนะ
เข้าได้เข้าได้ครับผม เข้าได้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 
มันมันเป็นถนนสาธารณะ
ใช่
ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเดินทางผ่านได้นะนะฮะ
เนี่ยผมเคยท้วงติงไปหลายครั้งแล้วนะทั้งทั้งทั้งสภ.เมืองนะครับผมสภ.เมืองแล้วก็สภ.ท่าข้ามด้วย
เนี่ย
ในการตั้งจุดสกัดอ่ะ เนาะวัตถุประสงค์การตั้งจุดสกัดอย่างเดียวคือว่า
เดี๋ยวไป ติดตามต่อที่ไลฟ์สดของคุณพิเชษนะฮะ
พอรู้ความหมายปุ๊บก็ต้องเลิกไม่ต้องตั้งแค่ตั้งนานตั้งตรวจ
นะ เดี๋ยวเราก็
นี่เขาไม่ใช่
จะฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะนี่
เราจึงแต่นำเสนอ
มันผิดสังเกตตรงที่ว่าเอาโต๊ะมาตั้งตรงนี้ฮะ
มาสอบถาม นำเสนอท่านเองว่าในการตั้งจุดสกัดมันเป็นยังไงรูปแบบของมันผมก็อยากรู้ประชาชนทุกท่านอยาก
เป็นถนนที่จะมุ่งหน้าไปทางออกไปได้หลายทางนะเส้นนี้นะครับ
แต่คนนี้
ไปได้หลายสายนะครับนะ นี่ฮะ รถก็น้อยอยู่นะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงดึกแล้ว คืนวันที่ยี่สิบเก้าเช้าวันที่สามสิบมิถุนายน เป็นวันสิ้นเดือนนะเดือนนี้มีสามสิบวันนะเก็บแล้วครับคุณผู้ชม นี่ครับรถก็ไม่ค่อยมีเส้นนี้นะรถโล่งนะ การตั้งจุดตรวจจุดสกัดจุดอะไรก็แล้วแต่มันต้องมีเหตุนะครับมีเหตุแจ้งมานะ แต่ที่น่าสังเกตก็ตามที่ คุณผู้ชมได้รับชมไปพร้อมๆกันนะเนี่ย มีโต๊ะมาตั้งด้วยนะก่อนที่พวกผมจะเดินทางมาถึงก็ มีรถกระบงกระบะจอดหลายคันนะนี่ครับ มันต้องได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุสั่งการผ่านฟ้าหนึ่งเก้าหนึ่งหรือว่าในเขตรับผิดชอบท้องที่แต่ละเขตแต่ละพื้นที่นะฮะ ต้องได้รับอนุญาตนะครับจากท่านผู้บังคับการนะว่า วันนี้จะออกตรวจหรือว่าออกตั้งจุด สกัด ตั้งดงตั้งด่านอะไรก็ว่ากันไปนะ ก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมกลับแล้วครับ เก็บของหมดแล้วครับเขากลับกันแล้วครับนะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ